เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เล็งพิจารณาเพิ่มอีกสองอาชีพ รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า สิบสาม เมษายนนะครับ ความคืบหน้าของเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม รายงานข่าวแจ้งว่านายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวว่า กระทรวงการคลังนะครับกำลังเล็งเพิ่มพิจารณาสองกลุ่มอาชีพได้แก่รับจ้างแรงงาน รับจ้างในกลุ่มก่อสร้างนะครับและกลุ่มนักศึกษาที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับให้สามารถรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ ทั้งนี้นะครับในการพิจารณาในส่วนของกลุ่มรับจ้างแรงงานก่อสร้างและนักศึกษาที่ทำงานทั้งที่ทำงานเต็มเวลากับพาร์ทไทม์นั้นก็ต้องมีการตรวจสอบพิจารณาอีกว่ากลุ่มไหนสมควรได้รับเงินหรือไม่ก่อนหลังอย่างไรก็ตามนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับก็ทยอยโอนเงินผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน ซึ่งคาดว่าจะมีกลุ่มคนที่ได้รับเงินกว่า หกแสน คน เฉลี่ยวันละ สามแสน คน ด้านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ ก็จะมีโป๊ะแตกออกมานะครับ ทำไมไม่ได้รับเงิน ห้าพัน เอ ไอ กรองประชาชนอย่างไรนะครับ ผู้บริหารกรุงไทยชี้แจงทำไมไม่ได้เงิน ห้าพัน ระบบ เอ ไอ ไม่ได้คัดกรองผู้ลงทะเบียน เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกันชี้ กระทรวงการคลังกำหนดตรวจสอบกับข้อมูลภาครัฐอื่นๆตามเงื่อนไข นายสมคิดจิรานันตรัตน์นะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเทคโนโลยี ดิจิทัล นวัตกรรม สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน ที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย หนึ่งในผู้ดูแลระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หรือโครงการเราไม่ทิ้งกันโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ไขข้อข้องใจว่าระบบคัดกรองผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา เอ ไอ จริงหรือไม่ โดยระบุว่า มีผู้ถามมามากมายว่าระบบคัดกรองเป็น เอ ไอ จริงหรือไม่ ถ้าตอบตามความหมายของ เอ ไอ ในปัจจุบันคิดว่าคงไม่ใช่ เอ ไอ แต่เป็นการให้ระบบไปตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆ ตามที่กระทรวงการคลังเป็นผู้กำหนด โดยอาจไปตรวจสอบกับข้อมูลภาครัฐอื่นๆตามเงื่อนไข ข้อมูลภาครัฐอื่นๆที่ไปตรวจสอบอาจไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นกรณีที่หลายคนกังขาว่าทำไมคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้ แม้ผมไม่ได้มีส่วนในการคัดกรองเพราะการ คัดกรองที่เกี่ยวข้องกับ ข้อมูลของภาครัฐเป็นเรื่องที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างใกล้ชิด โดยภาครัฐเท่านั้นผมก็เชื่อว่ากระทรวงการคลังต้องการให้เงินชดเชยสามารถกระจายไป ให้ถึงผู้ที่เหมาะสมมากที่สุด สิ่งที่ทุกคนบอกกล่าวหรือบ่นมาก็เป็นส่วนสำคัญในการคัดกรอง มีการปรับให้ตรงตามเป้าหมายมากที่สุด ได้แต่ให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายให้และฝ่ายรับ เสนอรัฐบาลแจกเงินแบบใหม่ เงินในบัญชีมีไม่ถึง หนึ่งแสน บาท รับเงินได้ทันที ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญหาการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทยในตอนนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะแม้ว่ารัฐบาลและทีมงานเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่ก็ยังคงมีคนไทย มากมายอีกหลายล้านคนที่ประสบปัญหา หรือไม่ได้รับเงินเยียวยาที่พวกเขาควรจะได้รับ อย่างไรก็ตามล่าสุด คุณเทพไทย เสนพงศ์ สส นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เสนอแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่เกิดขึ้นในตอนนี้ นายเทพไทยเสนพงศ์ สส นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลว่า ถ้าดูจากตัวเลขนะครับ จากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคนทางกระทรวงการคลัง ต้องคัดกรองและแยกแยะ ออกเป็นแต่ละประเภทตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ ให้เหลือเพียง เก้า ล้านคน แม้ว่ากระทรวงการคลังได้กำหนด ประเภทผู้ได้รับการเยียวยาที่ชัดเจนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกหลายคนหลายอาชีพที่ตกหล่นไม่เข้าเงื่อนไข แต่ได้รับผลกระทบ จึงออกมาเรียกร้องตามที่เป็นข่าว เช่น กลุ่มคนที่ขับสามล้อ กลุ่มดารานักแสดง กลุ่มศิลปินพื้นบ้าน กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มอสม กลุ่มพระภิกษุสงฆ์ และกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่ม จึงทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เท่าเทียมกัน เกิดขึ้นแล้ว เหมือนกับรัฐบาลนั้นเลือกปฏิบัติต่อคนไทยในบางอาชีพ คนที่ถูกคัดกรองออกอีกจำนวน สิบหก ล้านคน ย่อมเกิดความไม่พอใจรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงทำให้มีการออกมาเรียกร้องทวงคืนความ เป็นธรรมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระทรวงการคลัง ก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถาม และอธิบายเหตุผลให้เป็นที่พอใจได้ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและเลือกปฏิบัติของกลุ่มอาชีพบางอาชีพ จึงอยากเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้กับภาครัฐ ในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยไม่เลือกสาขาอาชีพ แต่จะเน้นถึงผู้ได้รับความเดือดร้อนที่ไม่มีอันจะกิน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยขอเสนอให้รัฐบาลเยียวยาให้กับคนไทยทุกคน เดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สามถึงหก เดือน ซึ่งจะใช้เงินงบประมาณใกล้เคียงกัน โดยมีการกำหนดคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นคนไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งโตพอที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ และต้องหารายได้เลี้ยงชีพตัวเอง สอง เป็นคนไทยที่มีบัญชีเงินฝากในธนาคารต่างๆ รวมยอดเงินทุกบัญชีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งถือว่าเป็น ผู้ มีเงินเก็บไม่มากพอ ที่จะดำรงชีวิตในระยะเวลา หก เดือน สาม เป็นคนไทยที่ไม่มีบัญชีธนาคารเงินฝากกับธนาคารใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บ สำหรับ การเลี้ยงชีพและไม่มีรายได้เหลือพอที่จะเก็บในธนาคารได้ ถ้าหากรัฐบาลใช้หลักเกณฑ์ สาม ข้อนี้ และใครมีคุณสมบัติตามเงื่อนไข รัฐบาลก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้นั้นได้ทันที ไม่ต้องมาวุ่นวายกับการคัดกรองคุณสมบัติให้เสียเวลาของราชการ เพราะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว โดยการตรวจสอบรายชื่อจากทะเบียนราษฎร์และบัญชีเงินฝาก กับธนาคารต่างๆภายในประเทศที่มีระบบออนไลน์หรือเครือข่ายเชื่อมต่อกัน จะมีการถกเถียงหรือข้อสงสัยในเรื่องข้อมูลคุณสมบัติความเหลื่อมล้ำของผู้ได้รับการเยียวยาจาก รัฐบาลอย่างแน่นอน จึงอยากจะเสนอให้รัฐบาลเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนแปลงวิธีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบหรือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลเสียใหม่ และยังไม่สายเกินไปที่จะทบทวนวิธีการเยียวยาดังกล่าว ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าเห็นด้วยกับการสนับสนุนให้มีการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ทุกคน ให้สามารถดำรงชีวิต อยู่ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้อย่างเต็มที่
ทนายดังแนะนำประชาชน ที่โดน เอ ไอ นั้นตัดสินอาชีพพลาด สามารถฟ้องกระทรวงการคลังนำเข้าข้อมูลเท็จได้ จากกรณีที่มีเหตุการณ์ประชาชนจำนวนมาก ร้องเรียนว่าถูกระบบ เอ ไอ ของเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตัดสิทธิ์โดยแจ้งว่าเป็นเกษตรกร เป็นนักศึกษา ทั้งที่ตนเองนั้นทำอาชีพค้าขาย อาชีพอิสระ ทำให้หลายๆคนนั้นถูกตัดสิทธิ์แบบงงๆ โดยทางด้านกระทรวงการคลังได้อนุญาตให้คนเหล่านี้เตรียมตัวยื่นอุทธรณ์ลงทะเบียนใหม่ได้ หลังจากการตรวจสอบลงทะเบียนทั้งหมด สิ้นสุดแล้วในรอบแรก ซึ่ง จากเหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนหลายๆคนถึงกับไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่าย รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้แนะนำหากโดนแบบนี้ผ่านทางรายการวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ว่า เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่รัฐบาลนั้นกู้มา หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท เพื่อลดทอนความเดือดร้อนของประชาชนในประเทศไทย และไม่ทราบว่ากระทรวงการคลังคิดได้อย่างไรที่ให้ เอ ไอ มาตรวจสอบ และได้แนะนำว่าหาก หากว่าคนที่ลงทะเบียนถูกขึ้นชื่อว่าเป็นชาวนาเป็นเกษตรกร ทั้งที่ไม่ได้เป็นแสดงว่า หลวงทำข้อมูลผิด ก็เท่ากับว่าต้องรับผิดชอบพรบคอม เนื่องจากในช่วงแรกของ ทางด้านโฆษก สบค บอกเองว่า ลงข้อมูลเท็จจะโดนดำเนินคดี และทำไมกระทรวงการคลังลงข้อมูลเท็จ ถึงจะไม่โดนได้ยังไง ทางด้านของทนายรณรงค์นะครับ ยังได้กล่าวอีกว่า เชื่ออย่างหนึ่งว่ากระบวนการตัวนี้พอเสร็จ ถ้าไม่มีพรกฉุกเฉิน ผมบอกเลยว่ากระทรวงการคลังโดนฟ้องแหลกอย่างแน่นอน